มันก็จะเรื่องยาวอีกนะครับ ที่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์อย่างเงี้ย พี่ก็บอกไปว่า ticket from friend my friend give it to me จบนะครับ เพราะว่าเขาถือว่าการส่งตั๋วต่อจากเพื่อนสู่เพื่อนเขาไม่ปฏิเสธเขาโอเคนะครับ ยิ่งถ้าเป็นจีนไม่รู้เรื่องรู้ราวนะ ออนไลน์ออนไลน์เว็บไซต์มึงโดนเลย <laughs> ชิบหายเลยนะครับ โอเค ตามนี้ enjoy the game ครับพี่ๆครับ เกมที่ 2 ของเราลุย
อ่ะขอเสียงเด็กผีหน่อยฮะ นะฮะที่เห็นนี่เป็นเด็กหงส์ล้วนๆเลยนะฮะ มาดูลิเวอร์พูลนะครับแต่วันนี้เด็กหงส์ ขอเข้ามาเชียร์ แมนยูนะฮะเพื่อที่ตัวเองจะได้แชมป์อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ นะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครเข้ามาชมแล้วนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับมาชมเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยคุยกันไปเรื่อยๆเดี๋ยววันนี้จะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนี่ผมพาทัวร์มาจากประเทศไทยนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ พาแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยมาให้กำลังใจ แมนยูเป็นพิเศษ ในฐานะ นะฮะ ในฐานะ คู่แค้น นะฮะคู่แค้น ผู้น่ารัก
เรียกว่าเพื่อนรักดีกว่าครับเพื่อนรัก
ทักทายทุกท่านนะฮะทักทาย คุณพ่อน้องพลอยด้วยเฉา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 นะ อ่ะ ทักทายหลวงเดชหน่อยเร็ว
หลวงเดชหลวงเดช ตามหลวงเดชอยู่นะครับ
หลวงเดชที่คนดังนะหลวงเดชเข้ามาดูหลวงเดชทักทายหน่อยเร็ว นะหลวงเดชทักทายหน่อย แฟนคลับนี่เยอะนะฮะ
ลุงโทนี่มีป่ะ
หลวงเดชบอกว่าผมเชียร์แมนยูครับวันนี้นะหลวงเดชบอกผมเชียร์แมนยู
ดีมากดีมากหลวงเดช
นะ ได้ลงได้เลยปะ
ได้เลย เชิญครับเชิญครับ
นะ ลงไปก่อน ครับ เดี๋ยวผมขอลงเดินลงจากรถก่อน นะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตั้งแต่ลงจากรถเลยนะฮะ
Enjoy the game.
นะตอนนี้ผมลงมาเนี่ยอยู่ห่างจากโอลด์แทรฟฟอร์ดสักประมาณเห็นแบบลิบๆอ่ะเนี่ยโอลด์แทรฟฟอร์ดอยู่แถวเนี้ยนะ เห็นไหมฮะ
ออกอากาศ
สวัสดีอาจารย์แซนดี้ด้วยนะครับ บอกว่า Hello from หัวหินนะฮะอาจารย์ไปเที่ยวหัวหินนะ น้องเบสชานนท์บอกอะไรเนี่ย ไว้ ไปกับเฮียอะไรเนี่ยอ่านไม่ทัน นะครับอ่านไม่ทัน อ่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ก่อน ผมก็พูดตรงนะ เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไม่ว่าจะเล่นที่ไหน ไม่เคยมั่นใจเลยนะน้องอ้วนมาแล้วขอบคุณน้องอ้วนนะจ๊ะช่วยแชร์ให้หน่อยนะ คุณบุญพร้อมบอกเดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่อังกฤษคนติดเชื้อโควิด -19 นะฮะไวรัสโคโรนาตอนนี้เยอะกว่าเมืองไทยแล้วนะครับเยอะกว่าเมืองไทยขึ้นวันละ10 คน15 คน50 คนอะไรประมาณนี้นะแต่ก็ยังไม่เป็นประเทศสุ่มเสี่ยงนะครับถ้าในระหว่างที่ผม อยู่ที่อังกฤษนะฮะแล้วเขาประกาศเป็นประเทศสุ่มเสี่ยงผมกลับไปเมืองไทยนะฮะผมก็คงต้องกักตัวเอง14 วันตามกฎนะครับคงไม่ออกไปกินหมาล่าไม่ออกไปกินหมูกระทะนะฮะ หรือถ้าออกไปก็คงไม่โง่เช็คอินอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> นะว่ากันไปคุณแอดมอนโดราแก๊กนะฮะนี่ก็ขาประจำเข้ามาชมอยู่นะครับ คือคนที่เนี่ยไม่ใส่แมสนะฮะไม่ใส่หน้ากากอนามัยเพราะว่าถ้าใครก็ตามที่ใส่หน้ากากอนามัยนะฝรั่งเขาจะมองว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม นะฮะเขาจะมองว่าเป็นคนป่วยพูดง่ายๆ นะถ้าใส่แมสปุ๊บจะเป็นคนป่วยผมก็พยายามจะไม่แคร์พยายามจะใส่แต่ไม่ได้จริงเขามองแบบ เขามองแล้วเขานึกว่าเราป่วยเขาก็ไม่กล้าเข้าใกล้เรานี่คือเหตุผลหนึ่งที่ยุโรปเนี่ย ติดเชื้อไวรัสโคโรนากันเยอะนะที่ยุโรปเนี่ยติดเชื้อไวรัสโคโรนาเยอะเนี่ย ก็ เพราะเหตุเนี้ยคือเขามองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวเขามองว่าเป็นเรื่องแบบเฮ้ยจริงเหรอวะแค่ไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะมองแบบ ไม่ เหมือนบ้านเราไม่ระมัดระวังเหมือนบ้านเราฝรั่งเลยติดเยอะอันนี้ก็เลยเล่าเรื่องของ ไวรัสสถานการณ์ไวรัสโคโรนา ที่อะไรอะ ที่อังกฤษให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เดินไปฉี่นิดนึงนะไลฟ์ไปฉี่ไป นะครับ อย่าบอกใครนะ เดินมาเดี๋ยวหาพุ่มไม้ก่อน แม่งเดินมาแล้วอากาศหนาว ปวดเยี่ยวซะงั้น อ่ะระหว่างนี้ คือผมต้องรีบไลฟ์นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเวลายิ่งใกล้แข่งเมื่อไหร่เนี่ย สัญญาณ อินเทอร์เน็ตมันก็จะยิ่งน้อย น้อยเท่านั้นนะครับ เพราะว่าคนที่เนี่ยค่อนข้างเยอะคนค่อนข้างเยอะนะ เอาละได้ที่แล้วฉี่แป๊บ นะฉี่แป๊บนึง ใครได้ยินเสียงอย่าไปบอกผมนะผมแอบมาฉี่ในพุ่มไม้ คุณพงศักดิ์บอกไม่ใช่ครับ แมสไม่ป้องกันโรคคืออะไรครับผมไม่เข้าใจ คุณโอออสตินบอกที่อเมริกาก็เหมือนกัน นะครับคุณอังกูลบอกไม่ใส่หน้ากากแล้วป๋าใส่ไม่ได้ฮะที่นี่ใส่แล้วเป็นคนป่วยฮะ คือผมพยายามแล้ว เขามองด้วยสายตาแปลกๆแล้วเมื่อวานนะ พาลูกทัวร์นะครับเมื่อวานนี้ผมพาลูกทัวร์ไป ไปเข้าผับ นะฮะ พอมันเห็นเราเป็นคนเอเชียเนี่ย นะลูกทัวร์คนไทยคนจีนน่าคล้ายกัน นะคนไทยคนญี่ปุ่นก็น่าคล้ายกันเพราะว่า คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยนะฮะอย่างที่ทราบกันดี มันก็ล้อเลียนนะมันก็บอกมาเรียกว่าไงมาฮะมาเรียกลูกทัวร์ผมที่หน้าตี๋ๆเงี้ยเรียกว่า ไวรัสโคโรนาอะไรมาเรียกเงี้ยเราก็แบบแหมไม่อยากจะมีเรื่องเลยนะฮะไม่อยากจะมีเรื่องเลย นะครับก็เนี่ยเป็นถ้าอย่างเงี้ยนะอันนี้ผมเดินอยู่นะครับ ผมเดินอยู่ใครเพิ่งเข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ อ่ะฉี่เสร็จแล้วเดินอยู่นะ <laughs> อ่ะให้ทำยังไงก็ไลฟ์อยู่อ่ะใช่ไหมก็ไลฟ์อยู่จะให้อั้นมันก็ไม่ใช่อ่ะ ถ้าอั้นไปเดินไปยิ่งเดินเข้าไปใกล้สนามมากเท่าไหร่คนมันก็เยอะมากขึ้นเท่านั้นนะคนแม่งเยอะมากขึ้นเท่าไหร่เราก็ ใจไม่ด้านพอที่จะไปยืนฉี่นะในพุ่มไม้นะเดี๋ยวผมจะดูให้นะเนี่ยนี่ในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเห็นไหม แล้วก็จะมีพุ่มไม้เห็นไหมเนี่ย พุ่มไม้เนี่ยผมว่า ฉี่ตามเนี่ยฉี่ตามพุ่มไม้ นะครับ เห็นไหมเห็นหน้าหลังโอลด์แทรฟฟอร์ดไหมฮะ กลับมาที่หน้าผมอีกทีหนึ่ง แมนเชสเตอร์ตรวจพบโควิดไหมยังไม่มีข่าวครับที่ลิเวอร์พูลมี1คน เรื่องของลิเวอร์พูลเนี่ย ที่เขาติดเนี่ยตอนนี้เขาโดนแยกไปแล้วนะฮะเขามีสถานกักกัน นะครับเขามีสถานกักกัน ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ แม่น้ำเมอร์ซี่เลยนะฮะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลย คือลิเวอร์พูลเนี่ยมีแม่น้ำเมอร์ซี่นะฮะคั่นอยู่ เขาก็ไปกักกันคั่นอยู่มีฝั่งของลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันแล้วก็ฝั่งของทรานเมียฝั่งที่มีทรานเมียฝั่งที่ไปทางเมืองเชสเตอร์เนี่ย เขาก็ไปตั้งศูนย์กักกันให้ออกจาก ตัวเมืองให้ออกจากทีมฟุตบอลนะครับไม่ จะได้ไม่มีปัญหา โอ้แม่งหนาวตอนนี้ อากาศประมาณสัก10 องศานะครับเนี่ยผมใกล้โอลด์แทรฟฟอร์ดเข้าไปทุกทีละ นะนี่โอลด์แทรฟฟอร์ด เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ตกลงวันนี้ เขามีเสื้อบรูโน่ขายหรือยัง นะใครเพิ่งเข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเชลซี 3-0 แล้วเนี่ยเห็นไหมเครียดเลยแมนยูแม่งไฟบังคับต้องชนะแต่จะเอาอะไรไปชนะแมนซิตี้เพราะว่าเกมเนี่ยรูปเกมเนี่ยเป็นรองแน่นอนนะฮะแล้ววันนี้ ตามข่าวที่ออกมา ก้าก็ยังเจ็บอยู่แฮร์รี่แม็กควาย อาจจะลงได้นะครับ วันบิสซาก้าเจ็บดานิเอลเจมเจ็บนะครับ นะผมมองว่าวันนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะวางหลัง3นะฮะจะต้องเล่นหลัง3อาจจะต้องเอา เอริกบายี่เนี่ยบวกเข้าไปอีกคนนึงนะครับเป็นแฮร์รี่แม็กควายเอริกบายี่แล้วก็วิกตอเรียนเดเลฟนะครับส่วนตรงกลางเนี่ย ต้องใช้เฟร็ด นะแล้วก็ใช้ พลังหนุ่มของ สกอตต์แม็กโทมิเน่นะฮะบวกกับ อาจจะบวกกับ เนมันยามาติชอีกคนหนึ่งแล้วเล่นหน้าตัวเดียวนะโดยเล่นหน้าตัวเดียวโดยอาจให้อองโตนี่มักซิยาวเนี่ยเป็นหน้าตัวเดียวแล้วใส่บรูโน่เป็นหน้าต่ำ นะฮะเรียกว่าเป็นระบบ อะไรอะ5 5 3 1 1อะไรแบบนั้น นะหรือ361บอกงี้ดีกว่า361จะได้เข้าใจง่ายๆคือมีคือธรรมดาระบบ352เนี่ย มันมีหน้า2ตัวนึกออกไหมมีกองหน้า2ตัวเกมเนี้ยผมว่าอาจจะเหลือแค่คนเดียวคือ อองโตนี่มักซิยาวนะครับแล้วก็ แล้วใช้มิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยนะฮะมิดฟิลด์ประเภทแบบ มายืนปิดพื้นที่มาเกมนะฮะคอยมาบดบี้ตรงกลางเนี่ย3คนก็คือ มาติช แม็กโทมิเน่ แล้วก็เฟร็ดนะฮะเฟร็ด เอาละผมเดินมาถึง เดี๋ยวจะเจอร้านค้าแล้ว สัญญาณเริ่มกระตุกแล้ว นะผมก็มอง